สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิว เครื่องตัดหญ้าเจ้าพระยาทรง nb411 นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาเฉพาะหัวนะครับ เอามาแทนของเดิมที่ผมรื้อเละแล้วนะฮะ ก็เอามารีวิวเพื่อนดูนะครับ ใส่กับหางเก่าได้เลยฮะ นี่นะฮะ ใส่หางเก่าได้เลย แต่เขาไม่มีน็อตมาให้นะ ผมสั่งซื้อน็อตมา ก็อัดน็อตสี่ตัวนะฮะ ก็เอาแค่พอตึงนะฮะ เดี๋ยวน็อตจะขาดแล้วจะมีปัญหายาวเหมือนผมที่ผมเจอนะครับ ถามว่าทำไมผมซื้อมาแล้วเครื่องหนึ่งทำไมผมถึงซื้อใหม่ เนื่องจากว่าเครื่องเก่าผมนะทรงนี้เลยแบบเดียวกันเป๊ะ คลัตช์มันหมดนะฮะ คือผมใช้ N 3.5 สี่เส้นตึงไป แล้วตัดหญ้าลักษณะที่มันเปียก คลัตช์มันก็เลยหมดเร็วหมดเร็วผมก็ถอดเปลี่ยนคลัตช์สั่งมาจาก Lazada เอาคลัตช์มาใส่ ใช้ตัวดูดดึงน็อตออกนะฮะ เอ้ยดึงคลัตช์ออกเรียบร้อย พอใส่คลัตช์ผมใช้ Makita DTD 171 ไม่ได้ดูฟังก์ชันมันอะ อัดโป๊ะโป๊ะโป๊ะขาดคารูก้าน ข้อเหวี่ยงเลย ก็เลยต้องรื้อทิ้งเลยนะฮะ ก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ ถ้าเรามีหางแล้วเนี่ยเราสามารถสั่งซื้อหัวได้ หรือเรามีหัวสั่งซื้อเฉพาะหางได้นะครับเขามีขาย นี่นะฮะ เนี่ยผมใช้สี่เส้น แล้วก็ ตัดในช่วงที่หญ้ามันเปียกอะคลัตช์มันก็เลยหมดไว นี่นะฮะผมก็เลยไปซื้อเครื่องมาใหม่เอาเฉพาะตัวเครื่องซื้อ 11 11เนี่ยก็ได้ราคาพิเศษ รวมค่าส่งก็ซื้อน็อตอีก 4 ตัวเนี่ยก็ขายเป็นชุดนะฮะ ก็มาใส่ได้เลย ก็รอคลัตช์บดเราถึงจะเปลี่ยนอีกทีนะครับ ก็ย้ำนะครับ เปลี่ยนคลัตช์ทุกครั้งอย่าใช้ไขควงกระแทกอัด หรือว่าจะ อัด ตัวคลัตช์เข้ากับ ก้านข้อเหวี่ยงมากเกินไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน็อตขาดครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ